แต่เจ้าของได้อย่าง อันแม่สีสวยบอกครับ
จ้า โอ้ยมาเอานี่บ่ต้องห่วงนะคะเพราะว่าสิเป็นแถวอำนาจเจริญของเฮาค่ะมีตั้งแต่นักร้องหมอลำดังๆกันทั้งนั้นเลย
สอยพี่น้องฟังสอย น้ำท่วมเขาเห็น
ขัดมันหลายแน่เขาเฮ็ดปลาแดก
โอ้ยเนาะ
ค่ะ ขอบคุณท่านผู้มีเกียรตินะคะตอนนี้ก็คือสิว่าท่านได้เกี่ยวเขาเกี่ยว
ให้แม่เขาน้ำจะเข้า
สายสารอะไร
ค่ะก็คือสิว่าท่านได้มีผู้ใดเกี่ยวเขาดอกเนาะเพื่อผู้เกี่ยวเขาก็สิมีแน่เพราะฉะนั้นนะคะการมาทำบุญมื้อนี้เอาเต็มที่รอดพี่น้อง <laughs> เอามาฟังก่อนแรกในก่อนที่ว่าสาวอีสานอาลัยค่ะ ก็ พิมพ์ใจขอฝากไปเป็นก่อนตั้งแต่พ.ศ. 2521 นะคะ ก่อนนี้เป็นก่อนแรกซึ่งพิมพ์ใจบันทึกแผ่นเสียงนะคะ แฟนๆบางท่านก็อาจจะหลงลืมไปแต่ว่าผู้ลางคนก็ยังจำได้และก็ขอมาบ่ว่าสิเป็นด้านหน้าเวทีบ่ว่าสิเป็น FC ของพิมพ์ใจค่ะขอขอบคุณนะคะ อาลงศูนย์ที่เก่าค่ะอาจารย์ ขอบคุณค่ะ
ที่ในพวกผู้เฒ่าเลยนะคะ
ยังก่อน
มาทินเงินทินได้บ่ค่ะ
โอ้ยอันหาวว่าหาวยุคกับอาจารย์นักดนตรีค่ะอันพิมพ์ใจสิล่ำหาวไปกว่าดนตรีกับเป็นไปว่าไรเพราะฉะนั้นนะคะมันก็ต้องสมดุลกัน
เดี๋ยว
ค่ะ
เพิ่นว่าหาวแน่มาสั่น
คันหาวหลายปฏิบัติท่านในปฏิท่านแดดๆก็กี่ปฏิ ไปโรงพยาบาลก่อน
ขอหาวหาวปฏิบ่ได้เป่าน้ำบ่น้อสาวสำน้อยนะฮั่น
มิตรอนุบาล3ส่วนมากอนุบาล3เนี่ย
โอ้ย โอ้ย ว่าฟังเอ้ยอีฟ้าห้องไกล ละห้องทางเรื่องพลันชัย อีนางน้องแม่น้อง ลาเสียงฟ้าห้องน้ำน้ำเดือนแม่สา สิเสียน นางกินกา สองแต่ทางคือกินกา ลองบ่ลง นานวลในโอ้ โอ้ยนา โอ้ยนอ โอ้ย ลานา แล้วพ่อเปิดผ้าออกกวงเห็นไฟ ส่องพอสล และใจยังเมามัว ละกองพี่ชาย ปอมี และยังคะนิ่งถึงแก้วแฟนนางผู้ไปเที่ยวเลี้ยวขึ้นบนห้องฟ้าละเป็นละฟ้าละลังโห สายลมไหลพันขึ้นวังอุดร ก้อนเมฆยาวสาวเรศแองใส่ อยู่ในอยู่รอ แรงแห้งเลื่อนนั่งซ้ำไปถึงบ่ยุ่งเกี่ยวเรื่องข้าวเหนียวปนจากหม้อเริ่มสิ้นละกินละฟาง ละนางนอนข้างนอนให้หัวใจ แตกเป็นเสียงเสียงปากไปแห่ ใส่สิ่งผู้อยู่กรุง ละให้กลับเตือนสู่ทุ่งเป็นกาชาวอีสานโอ้ ทรมานพิมพ์ใจละของพี่ชายทุกแรงเศร้า ละของพี่ชาย ทุกแรง เศร้า อ้าว สาวลำว่องมาแล้วเด้อบ้านน่ะ
เอาจังหวะเห่าเห่าจักหน่อยวัชันเอ้ายาวอาจารย์นักดนตรีครับ เออ คือแล้วบันคือแล้วบัน อันแม่นลูกผู้ใดล่ะบันนี่หือ
มิแต่อนุบาล3
อยู่อนุบาล3ว่าจันวะ
กองว่าอนุบาล3
เออรอดผู้เดียวนี่ล่ะ
อนุบาล3
อ้าวมวนๆครับพี่น้องครับ
โอ้ยได้ใช้ฟังเด้ออ่านได้ใจแฟนเพิ่นฟังเด้ออ่านได้ใจแฟนเพิ่นตกกระเทินได้เลี้ยวว่าใจเลี้ยวแฟนยอมคิดทอดน้องแท้บ่นอทุนหัวตัวใครสาวน้าคอยอยากกระป๋องร้อยมา หัวใจของน้องมาครุมหัวใจของน้องมาครุมร้อนรุ่มด่างเดือนเมษา อ่อนน้อยเจ้าพนมบ้านนาสินสมบัติเมษาจะพงนาไปกู แสงสี ยก็ตาแสงสีย่อยก็ตาที่ให้สาวบ้านนาให้นั่งคอยง้อยงามยายเอ้ยฉันแลจังยายเอ้ยฉันแลจังพอจะคิดถึงเขาเขาก็ไม่แลมองกลางวันน้องอยากให้นอนโลกไปกลางวันน้องอยากให้นอนโลกไปรักใจปากอายตายจิตใจฟันความรักไกลปากทะละได้เป็นสักขีพิมพ์ใจหาไปใจคนโกหาไปใจคนโก ขอบคุณค่ะ เอาละบานนี้เอาจังซี่กันแล้วกันค่ะเพราะว่า มาเป็นโบรักสีดำให้แฟนๆเลย ม่วนกันแบบสนุกกันจักหน่อยค่ะอาจารย์โบรักสีดำค่ะอย่าตัดเสียงสูงไหลเด้อ
กำลังสีเข้ากันละแม่ <laughs>
วันงานเทศกาลผ่านมาแค่ปีกว่าๆไม่น่าลืมการ ในงานวันออกพรรษา สัญญาว่าจะรักมัน จุดธูปเวียนเทียนร่วมกัน อธิษฐานจะรักมาที่โรน ที่มีของขวัญให้มาเป็นผ้าเช็ดตา กับบ่ผู้คอง พี่ผูกบ่ให้น้อง ตามองว่าสวยคำชอบ น้องอายหน้าแดงนั่งตรงหลบสายตาคมเมื่อพี่จ้องมอง จากงานวันออกพรรษา ผ่านมาที่หน้าไม่ผ่อน สัญญาไม่เป็นสัญญา พบดอกฟ้าลืมดอกฟักทอง ไม่ห่างมาเลี้ยวเจ้าของ บ่ผูกใจน้องเป็นโบรักสีดำ ลืมคำมันสัญญาบอกว่าลืมคำมันสัญญาบอกว่าเอาภาษานั้นแหละที่พอน้องใจกล้าถึงผู้บ้านขอแต่งแปลงเอาบ่ตำลังตำหัดขอเมฆฟังแน่ยังยาแป้วติดหูร้องอยู่ยังยาแป้วติดหูร้องอยู่ว่าที่บอกไก่หูได้มันน้องสุดใจผูกรักไว้โบรักสีดำได้ประจบจำเอาบ่ใส่ใจมัน วันนักไม่ใจผ่านไม่ขนาดว่าบ้า จะมองลุ่มใน ก็ไม่เมื่อแล้วหนุ่มคนนั้นมีหนุ่มเข้ามาติดตามแต่ว่าฉันไม่กระสายตา ว่าน้อง ที่จริงเราไม่ใช่รักนะ ด้วยใจฉันรักมันไม่เสื่อมศรัทธายังจำละคำมั่นสัญญาตราบที่ว่าน้องยังจดจำ น้องคือบ่ผู้พงเป็นบงบ่สีชมพู แต่บ่ผูกใจหนุ่มทำไมล่ะเป็นบ่สีดำผูกไม่ทันแค่ แค่ก็ไม่จำยังถึงคนทำสัญญายังไม่เจอ คนไทยเกิดแล้วมาขามาแม่คนไทยเกิดแล้วมาขามาแม่อุกใจได้มาจ้าคิดพอน้ำจะไปท่าอยู่ใจนอนบ่ได้ใส่รักคนกินน้ำตะเรียนตกหมอนละวันนอนไปพื้น3 เดือนละเนี้ยเราไปเป็นปีสิ่งดีก็ไม่มีความหวัง
อักษรรักปากผ้าเช็ดหน้าก็ยัง รู้หัวใจปานกลางหัวใจผู้รู้ฉันทุกคืนของฝากจากเขาให้เราว่ารักหมดใจ แต่ทำไม เป็นรักคนอื่นโลผูกผมผ้าเช็ดหน้าน้องขอส่งคืนเอาไปให้หญิงคนอื่นสำหรับน้องไม่ต้องมาสน
รักกว่าหาความเจ็บความจำรักกว่าหาความเจ็บความจำว่ารักสีดำจำน้องมองมองจำน้องจำบอกคนเดียว
เสียงว่าโอ้บ่เชื่อจางน้องหักษาทุกคำสอนต่อใจ หักเขาลงคอยหัวใจนี้ กุม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขึ้นมาในเงินแสนต้องซอยกัน บ่มีของพี่ในโลก ซอยกันทำมาหากิน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆ ก็คงจะเอาไว้แค่นี้ก็แล้วกันค่ะ
ซอยกันทำมาหากิน
แดนเซอร์
ขอบคุณแดนเซอร์ของเฮาขอบคุณแฟนๆที่อยู่
เข้าไปชมได้นะครับผม
ข้างล่างนะคะ ก็มื้อแลงนะคะพิมพ์ใจกับติดงานอยู่ไกลค่ะพี่น้องนะคะเขตเลยเราเอ็ดทางบ้านเจ้าของไปอีกนะคะ ก็เลย เวลาพักผ่อนของพิมพ์ใจอาจสิน้อยไปจักหน่อยค่ะ เพราะฉะนั้นดีใจนะคะที่
บอกเบอร์โทรนะคุณนายเยี่ยม
ท่าน ผอ.ของเฮา
บอกเบอร์โทรเนี่ย
นะคะได้ ให้พิมพ์ใจได้มีโอกาสมารับใส่แต่มาเที่ยวนาเที่ยวในอย่าลืมให้พิมพ์ใจมาเต็มวงแน่มันจังมวนคักกว่านี้อยู่นะคะ
ผมสิพยายามปรึกษากับพระอาจารย์ครับ
เอาวงหน่อยวงใหญ่ได้เหมือนครับ
เพราะว่า วงกระบอกแพงค่ะเพราะว่าหนึ่งนะคะเป็นแฟนจีอยากขอก่อนใดมาพิมพ์ใจก็จะได้ล่ำให้นะคะเพราะว่ากันอยู่กับอาจารย์ผู้นี้เพิ่นกับว่าเพิ่นบ่ดีนะคะแต่ว่าเพิ่นก็บ่เคยได้ยิน
เลขเข้ากัน
สำหรับก่อนล่ำของพิมพ์ใจว่าท่านได้พ่อกันจ้าเทื่อนะคะถือว่าได้ซ้ำนี่ดีมากๆขอบคุณนะคะขอขอบคุณหลายๆนะคะ
เพิ่นบ่ทันได้เกิดเนาะ เพิ่นบ่ทันได้เกิด เพิ่นบ่ทันได้เกิดเลย
ยังบ่ท่านได้เกิดพิมพ์ใจนะคะล่ำตั้งแต่ <laughs> เพราะฉะนั้นนะคะถือว่าดีมากๆนะคะมามื้อนี้ขอให้เป็นแฟนของพิมพ์ใจและตัวของพิมพ์ใจเองค่ะร่วมกันเอาบุญใหญ่นะคะก็ถือว่ามื้อนี้ได้ทั้งบุญได้ทั้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้ทุกๆท่านมีแต่ความสุขความเจริญขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งสวัสดีค่ะ
สวดสวดให้คุณแม่ครับผม
จำแม่เด้อ จำแม่ลงเด้อ
อัน
อาจารย์เอาหาแม่ละ
คุณแม่เพิ่นยังมีคิวแสดงอีกทั้งหน้าครับ แต่ว่า หมอลำใหญ่ก็ยังมีอยู่เด้ เมื่อนี้ผมมากับหมอแค้นประจำตัวครับ หมอแค้นผมมาเตรียมขาแล้วนะครับ <laughs> หมอลำตายยิ่งยังกว่าท่านมีอยู่
หางเครื่องเขามาไหมครับผม
ครับผม
เขามาทายไหม มาทายไหมคุณนายยิ้ม
เมื่อนี้ก็
ทาย
ต้อง
หางเครื่องไปเดียว
ขอบคุณนะครับ คุณแม่พิมพ์ใจเพชรพลันชัยนะครับที่
ครับผมเข้าไปชมใน YouTube ได้ครับ พิมพ์คำว่าพิมพ์ใจบ้านนายุงอำเภอไม้
มา สร้างความมวลซืนนะครับให้ พ่อแม่พี่น้อง
กร ตำบลไม้กรครับ
ด้านหน้าเวทีนะครับบัดที่นี่
ครับ เข้าไปชมได้นะครับผม
ถ้ามีนักร้องผู้ใดอยากขึ้นมาห้องเพลงด้วยครับเด้อ
โอเคขอบคุณหลายครับผมกดไลค์กดแชร์กดถูกใจ
ตั้งแต่นี้เป็นไต้โกนเป็นต้นไปนี่ล่ะ
ขอบคุณครับ เอาแม่ไหม
ก็มาแจ้งความประสงค์
แม่เอากล้วยมาให้ดอกไม้
มวนต่อได้ครับอาจารย์นักดนตรีเมื่อฟื้นเพิ่นยังบ่ทันเมื่อเด้ <laughs> จังว่า ให้อัน
ผม
คุณแม่เพิ่นไปนั่งพักผ่อนข้าวอีกจังน้อยผมก็สิได้ไปจ่ายค่าหมอลำด้วยบัด <laughs> อันอาจารย์นักดนตรียองให้ผมจักก่อนหน่อยเด้อ
เดี๋ยวไปอ่ะเดี๋ยวเขาเสียรถมาพี่ดอกไม้
เอาแบบมันๆเลยครับ